กำหนดมุมไฟมีขนาด 55 องศา กำหนดความยาวด้าน C เท่ากับ 15.982 หาขนาดของมุมธีต้า มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รวมกันได้ 180 องศา มุมนี้คือมุมฉาก มีขนาด 90 องศา ดังนั้น 2 มุมที่เหลือ ก็คือมุมธีต้าและมุมไฟ มีขนาดรวมกันเท่ากับ 90 องศา หาขนาดของมุมธีต้า เราก็คิดจาก 90 องศา ลบ 55 องศา ได้เท่ากับ 35 องศา ถัดมาหาความยาวด้าน A หากกำหนดให้มุมไฟคือมุมที่เราสนใจ ด้าน A ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมุมไฟ เราเรียกว่าข้าม ด้านตรงข้ามมุม ด้าน C อยู่ตรงข้ามมุมฉาก เราเรียกว่าฉาก และด้าน B คือด้านประชิดมุม เรียกว่าชิด เราต้องการหาความยาวด้าน A ก็คือด้านข้าม และเราทราบด้าน C ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือฉาก เราก็จะใช้ฟังก์ชัน sin sin phi หรือ sin 55 องศา คิดมาจากข้ามฉาก ข้าม ก็มีความยาว A ฉาก ก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากหรือด้าน C 15.982 หาความยาวด้าน A ก็จะได้เท่ากับ 15.982 คูณด้วย sin 55 องศา คิดเลขออกมา ก็จะได้เท่ากับ 13.092 ถัดมา หาความยาวด้าน B ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ด้าน B ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 15.982 ยกกำลังสอง ลบด้วย ความยาวด้าน A ยกกำลังสองก็คือ 13.092 ยกกำลังสอง คิดเลขออกมานะคะ ได้ 9.166